ไปกันต่อในเรื่องของเกษตรกรค่ะ หลังจากที่มีการมีฝนตกชุกในช่วงนี้ก็เกิดทำให้เกษตรกรเนี่ยประสบปัญหาค่ะ
ใช่
อย่างที่ขอนแก่นนี่เองค่ะ ขอนแก่นนะคะ ฝนตกชุกค่ะ ส่งผลให้เกษตรกรผู้ปลูกกล้วยหอมทองกำลังประสบปัญหาโรคเชื้อราและก็รากเน่าค่ะ ขณะที่ราคาจำหน่ายปีนี้นะคะ ดีมากค่ะ ที่บ้านนาเพียงตำบลสำราญจังหวัดขอนแก่นค่ะ ซึ่งเป็นหมู่บ้านปลูกกล้วยหอมทองรายใหญ่ของจังหวัดขอนแก่นค่ะ หลังเริ่มได้รับผลกระทบจากฝนที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่องก็ส่งผลให้น้ำแฉะทำให้รากนะคะ เริ่มมีเชื้อราแล้วก็เน่าเปื่อย นางสาวอารยาเพชรนาค่ะ ชาวบ้านนาเพียง หมู่สี่ตำบลสำราญ จังหวัดขอนแก่นเนี่ยเป็นเจ้าของสวนกล้วยค่ะ ได้บอกว่าช่วงนี้นะคะ ฝนตกบ่อย ส่งผลกระทบทำให้น้ำฝนนะที่ตกลงมาอย่างต่อเนื่องค่ะ ก็ทำให้ดินแฉะส่งผลให้รากของต้นกล้วยเป็นเชื้อรา เริ่มได้รับผลกระทบนะคะ มาตั้งแต่เข้าสู่ช่วงฤดูฝนที่ผ่านมาแล้วค่ะ ปลูกกล้วยหอมทองเนี่ยมีสามไร่ด้วยกันประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ต้นค่ะ ซึ่งช่วงนี้นะถือว่ากล้วยหอมทองกำลังเป็นราคา แต่ว่าดันมาเจอฝนค่ะ
อืม
อาจจะต้องมีการฉีดยากันเชื้อราบ้างในระยะนี้ ถ้าไม่ฉีดนะคะ ก็จะทำให้รากเน่าเปื่อยในที่สุดค่ะ แล้วก็ทำให้ต้นทุนนะคะ เพิ่มขึ้นเล็กน้อย แต่ก็ประกอบกับปีนี้เขาบอกว่ากล้วยหอมราคาดีกว่าปีที่ผ่านมาค่ะพี่ตั้ม
อืมครับ
ซึ่งที่สวนนะคะปลูกเองแล้วก็ขายเองด้วยเริ่มต้นขายที่หวีละ เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ บาท แล้วก็แล้วแต่ขนาดของหวีค่ะ โดยปีนี้นะคะลงทุนปลูกกล้วยเนี่ยขายไปจึงถือว่าคุ้มค่ากับที่ลงทุนไปค่ะ
ครับผม โดยก่อนหน้านี้ครับเขาบอกว่าเขาปลูกกุ้ยช่ายพริกแล้วก็พืชผักตามฤดูกาลมานี่
ค่ะ อืม
สิบ ปีแล้วครับ แต่ว่าพืชผักพวกนั้นนะครับต้องใช้สารเคมีแล้วก็น้ำจำนวนมากครับ ยากต่อการดูแล แล้วก็เป็นอันตรายต่อสุขภาพครับ บางช่วงขณะกำลังเก็บขายก็มาเหี่ยวเฉาแห้งตายครับ ก็เลยหันมาปลูกกล้วยหอมทองขายครับ สร้างรายได้ ซึ่งปลูกมาได้ประมาณ สามสี่ ปีแล้วครับ
ค่ะ
โดยการปลูกในช่วงแรกเป็นช่วงโควิดระบาดพอดี ทำให้กล้วยเนี่ยขายไม่ค่อยได้ในช่วงนั้นนะครับ เน่าเสียทิ้งไปจำนวนมาก แต่ปีนี้ครับเขาบอกว่า
ค่ะ
ราคาดีนะครับ ดีกว่าปีที่ผ่านมาครับผม
อาอาจจะต้องเพิ่มต้นทุนอีกสักเล็กน้อยเพื่อได้ได้ผลผลิตออกมาจำหน่ายเป็นการอะไรนะเพิ่มต้นทุนจากการฉีดยาป้องกันรากเน่านั่นเอง
ครับผม